สวัสดีครับนี่คือคลิปแรกของเรานะครับขอแนะนำตัวนะครับจันทบุรีเราชื่อไมเลิฟนะครับเรามาเล่นเกมกันจูดีดีจีเกมที่เรามาเล่นวันนี้นะค่ะแม่ภัยพิบัติศพไอ้ข้างๆมันคุยไรกันว่าเจียเฟยภูเซ่
เสือกอีโรสถอยบุ
เอาอีนี่โอ้ยเล่นกันนานจังวะรอจนลูกจะบวชละ OMG เฟรมบอยกูเป็นเฟรมบอยแล้วจะทำไมอีรีวายไม่ยุ่งก็ได้อีมิกุเถื่อนโอ้ยแล้วอะไรมันเด้งขึ้นมาวะเหม็นกลิ่นโรสทอยอีมิกุว่ากูได้ยินนะอีเตี้ย ทุกคนเกมจะเริ่มและเข้าเกมแล้วโอ้ยอะไรมันเด้งขึ้นมาอีกวะเนี่ยรำคาญมาสำรวจแมปกันค่ะโอ้ยกดผิด โอ้ยเมื่อไรภัยพิบัติจะมารอมา10 ปีแล้วไว้อิสลัดพูดปุ๊บมาปั๊บโอ้ยโอ้ยโอ้ยเครื่องค้างภูเซ่สั่นๆโคกโคกโคกโอ้ยเครื่องค้างอีโทรศัพท์บ้า
神奇的鸡蛋纺纱机会将白色和蛋黄融为一体，这不神奇吗？点击的链接，我建议获取一个。
จะออกไปแต่ขอบฟ้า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 อาอาอาโอ้ยอีเหี้ยกูตายเฉย โอ้ยแล้วกูต้องรออีกนานเลยอีเศษปูนบ้ามึงทำกูกระเด็นไปดาวอังคารเลยนะอีเหี้ย OMG เจอคนขากุดคุณพี่เติมมากี่ Robux คะเนี่ย
เสือก
กูไม่ยุ่งละกูมารอเล่นเกมดีกว่าอีเหี้ยทำไม map เป็นงั้นวะไม่รู้แหละแต่กูต้องรออีกนานเลยงั้นกูเต้นเจียเฟ้ยรอละกัน มาและหลังจากที่รอมา20 ปี เฮ้ยโหลดเร็วๆสิวะ มาและอันนั้นก้อนอะไรวะนั้นก้อนขี้หรอ เดินไปหาก้อนขี้ดีกว่า เดินถึงก้อนขี้ละขึ้นไปข้างบนกันอุนเตอร์ เดินถึงขั้นบนก้อนขี้ละเดินเล่นกันนับอุนเตอร์ ภัยพิบัติมาแล้วเป็นภัยพิบัติน้ำแข็งใสใส่นมข้นอร่อยเลยสิมึงโอ้ยก้อนน้ำพูเซ่เต็มเลยกูจะบ้าหนีก่อน เดินขึ้นไปดูดีกว่า เฮียก้อนน้ำแข็งใสเต็มเลย โอ้ยอีริวายอย่ามาสรรหาเดินตรงนี้โอ้ยโดนก้อนน้ำแข็งใสทุบเยกูรอดละ reset ตัวละครแบบถ้าไม่ reset เกมต่อไปเดี๋ยวตายหาเอา มาละละโอ้ยบักบัก เดินขึ้นข้างบนไปเสือกเรื่องของคนอื่นกันจ้า เกมจะมาแล้วไวมากๆทำไม2เกมที่แล้วไม่เป็นงี้บ้าง โอ้ย map ไม่โหลดอีกละกูจะย้ายค่ายเน็ต มาแล้วอันนี้เป็นด่านอะไรนี้ไม่เคยเล่นหรือเคยเล่นแล้ว ภัยพิบัติมาแล้ว OMG ภัยพิบัติโควิด 25 โอ้ยตกบ้านเจ็บปี เม็ดม่วงๆอันนั้นคือลูกอมแก้เจ็บคอหรอหน้าอมจัง หนีก่อนดีกว่าไม่อยากติดโควิด 25 โอ้ยแบตจะหมด OMG ลูกอมแก้เจ็บคอหล่นเต็มพื้นเลยใครซื้อมาแล้วทำหล่นเต็มพื้น อ้าวให้เน็ตค้างแป๊บเดียวติดโควิดเลยหรอ อ้าวอีนี่มาพ่นเชื้อใส่กูทำไมนี่มึงรักกันดีใช่ไหมเอาน้ำเชื้อกูไปปกติรีไวล์เป็นคนรักสะอาดแต่ตอนนี้ติดโควิดแล้วค่ะรับ มึงวิ่งหนีกูทำไมมึงจะเป็นอีซีคลีนกังหรอ
อย่าทำผมเลยนะครับคุณรีวายแงงแงงงงงากลัวแล้ว
กูไม่เอามึงก็ได้กูจะเอาอีคู่รักนี่แทน มึงติดเชื้อสิโอ้ยโอ้ยเน็ตค้างกูอยากย้ายค่ายเน็ตตอนนี้ กูไม่เอามึงก็ได้กูจะเอาอีดำนั่นแทน มึงมานี่มึงจะไปไหนโอ้ยกระโดดไม่ได้ โอ้ยขึ้นสิว่ากูจะตายห่าอยู่แล้ว โอ้ยกูเตี้ยเหลือเกินเย้ขึ้นได้แล้วมึงติดเชื้อแน่ ฮ่าฮ่าฮ่ามึงติดเชื้อกูแล้วอีดำมึงตายแน่ โอ้ยแล้วกูต้องมารออีกนานเลยทรมานกูอีกแล้ว หน้าคุ้นๆอ่ออีคู่รักนี่เองสมน้ำหน้า เย่เย่มาแล้วทุกคนดีใจมากๆ มึงโหลดเร็วๆสิเดี๋ยวโทรศัพท์กูก็เปิดโหมดเครื่องบินหรอก มาแล้วแล้วได้เล่นแล้วเย่ รอมา10 ปีแล้วภัยพิบัติไม่มาสักทีถามคนแถวนี้ดีกว่าเอ้านี้มันคนที่ติดเชื้อรีไวนี่นาสมน้ำหน้าอีดำ OMG ภัยพิบัติมาแล้วยังพูดไม่จบเลยนี่มันภัยพิบัติน้ำลาวาราดนมข้นนี่นา อยากเดินขึ้นไปบนภูเขาไฟจังไปเสือกบนภูเขาไฟดีกว่า กูว่ากูกระโดดไม่ถึงหรอกกูไม่กระโดดดีกว่าโดดไปกูก็ตายหาเปล่าๆกูหนีไปอยู่หลังบ้านดีกว่า กูยืนอยู่ตรงนี้มา20 ปีละกูไปหาอะไรทำดีกว่า ไม่มีอะไรทำเลยอยากโดนเผาแบบคนชื่อย่อหอนกู กูเจอน้าแข็งละเอ้ยไม่ใช่นี่มันน้ำลาวา อ้อยมันเปื่อยก่อนโดนเผาไม่ทัน กูไปเอาอันอื่นก็ได้อันอื่นมีตั้งเยอะ นี่ไงไงเอาอันนี้ว้าวว้าว เย่เย่ฮันจิไม่อยู่คนเดียวแล้วรีไวล์ไปอยู่กับฮันจิแล้ว จบแล้วค่ะทุกคนคลิปอาจจะสั้นหน่อยเพราะขี้เกียจตัดคลิปอยากให้คอสตัวไหนมาเล่นเกมเม้นมาได้เลยนะคะไปแล้ว
นี่อยู่จังหวัดอะไรคะ จังหวัดอะไรคะ